ที่ปัญหานันก็แก่บ่อยแก่มันก็เกิดของมันมันก็ดับของมันมันก็เกิดของมันมันก็ดับของมันดีทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดเป็นดับเป็นทางนั้นมันตายอย่างนี้เชื่อเท่าไหร่ก็ได้เหตุปัจจัยที่จะให้มันลุกขึ้นมามันนี่มันลุกทันทีเหตุปัจจัยหมดมันดับ เชื่อมันเป็มันก็หมดไปเชื่อ um มันหมดมันก te ็หมดไปพูดอีกอย่างท่านสอนให้ระลึกถึงความตายหน่อยนะการระลึกถึงความตายเนี่ยมันก็ระลึกระลึกถึงอริยสัจธรรมันเองการถือความตายเป็นอารมณ์ก็ถือการถือรอริยสัจมาเป็นอารมณ์ตั้งต้องแก่ามตายมันก็อันเดียวกัน ระลึถึงความตายมันก็ถึงความเกิดมันก็ถึงความแก่สรุปแล้วการระลึกถึงความตายนี่การเจริญทุกข์เป็นอารมณ์อย่าพากันละเลยในการระลึกถึงความแก่ความตายใจของเรามันไม่เคยสนใจที่จะระลึกถึง าใจของเราเราท่านนชอบอยู่ในกำรรม,มือของเกศเกศมันไม่ใครมันไม่เปิดโอกาสให้มันลึกถึงความตายข้าสึกจะไปยื่นอาวุธให้ข้าสึดมาทำลายเจ้าของเป็นไปไม่ได้เพราะอาริยะภพ เป็นทรรที่จะทำลายกิเ,เลสโดยตรงกิเลสมันจะเปิดโอกาสเปิดช่องให้เรานี่มีโอกาสจะลดถึงความเกิดความแก่ความตายซึ่งเป็นอันตรายต่อก,กิเลสมันไม่ยอมเปิดมีแต่เราเท่นั้นจะพยายามจะเก็บจัดการให้คบช่อง มีความพยายามที่จะทำลายกำแพงที่เจ้ากิเลมันกั้นนั้นให้มันพังให้มันสลายตัวลงไปใจของเราก็เข้าถึงอาเระเข้าถึงสัจจะเข้าถึงความจริงอย่างแจ่มแจ้ง,แ,งและจะมีโอกแลวจะจึงจะเห็นเห็นว่า ความเกิดก็ดีความเกศก็ดีความตายก็ดีเป็นทรมที่จะทำลายข้าสึกคือกิเลสที่มันเป็นข้าสึกแก่จิตแก่ใจของเราได้จริงๆคำว่าความเพียรคำว่าความเพียรก็เพียรในการที่จะทำลายกั้แตงเครื่องกั้นที่กิเลสมันกั้นไว้นานแน่นนั่นเอง มันกัน iscilla, PI, see, ้นมาให้จิตให้ใจมาให้จิตมาให้ใจของเรามองเห็นทุกเห็นโทษมองเห็นสัจธรรมสัจธรรมของจริงต้องการแพ่งเครื่องัดการกระทําใดๆการกระท ham ใดๆเป็นไปในทางที่จะทำได้ก้แพ่งเครื่องตัดความมืดความไม่แจ้งชัดทํลายความมืดความไม่แจ้งแจ้งความไม่แจ้งชัด ในสัจธรรมการกระทํานั่นนั่นล้วนแล้วแต่เป็นความเพียรล้วนแล้วแต่เป็นข้อปฏิบัติทั้งนั้นอยู่ในวิยาบทใดๆก็ช่างใจของเราต้องอยู่กับความเจียดเจายใจของเราต้องอยู่กับความพยายามที่จะทําลายความมืดความไม่แจ่มแจ้งในสัจธรรมของจริงในอริยสัจธรรมการกระทํา ที่มุ่งเพื่อกองแย้แจ้งในทุกษะัตร์นี้เป็นข้อปฏิบัติเป็นความภาคความเพียรคำว่าข้อปฏิบัติก็คือมุ่งคือการกระทาเพื่อให้แ็้แจ้งคำว่าความภาคความเพียรก็มีความเพียรความพยายามที่จะให้แยนแจ้งในจุดนี้ให้ได้นี่จึงเรียกว่าข้อปฏิบัติจึงเรียกว่าความเพียรให้พาการรู้จักคำว่าข้อปฏิบัติให้พากันเข้าใจว่าคำความภาคความเพียร มีการเพียรที่ไหนมีการสําเร็จที่นั่นมีการเพียรยสามารถที่จะทนทุกข์ได้ก็พระคันจู้แจ้งในทุกข์เนี่ยแล้วมันจะไปทุกข์ยังไงในเะมื่อมันไม่รู้แจ้งมันก็เปิดมันก็ต้องทุกข์ในเมื่อันเข้าใจเรื่องทุกข์แล้วมันจะไม่ทุกข์อีกต่อไปการที่จะเข้าใจรจะแจ้งในเรื่องทุกข์กระสับนั้นก็หมายถึงว่า,วาการตะเกียบตะการพยายามที่จะทําให้แจ้ง,จงในจะทมนั่นเอง ถ้าปฏิบัติทั้งหมัดที่จะเป็นไปเพื่อความกัดเกาเป็นไปเพื่อความต้นจากความไอใลยกิเลสตัณหามีแต่การทําให้เจมเจ้่งในการาเกิดความเกลียดความตายเท่านี้หาก็าม่ไปทางนี้ละ่ะจะมีปฏิปัญญาวิชาความรู้ข้าหนักไหนเพียงไรก็ชัง่งมันก็ยังอยู่ในกรอบการแทงที่เกิดตัณหามัน กันไว้อย่างแน่นหนาน,นั่นเองมีแต่สติปัญญาที่สามารถที่จะทําให้แจ่มแจ้งนี่ในเรื่องของเกิดความเสียกันตายในเรื่องพัฒนาธรรมของจริงให้แ,แจ่มแจ้งไรจักตามความเป็นจริงจริงอย่างไรเราเห็นชัดตามความเป็นจริงนั่นมีเท่านี้แหละยาไปผิด สนใจเพียงกับขัดทันเองอย่าไปพอใจเพียงกับขัดทันเองอย่าไปพอใจแต่ตำหนักตำลาคุบาอาจารย์ท่านเทศไว้อย่าไปพอใจเพียงเท่านั้นพอใจให้ในการที่ใจข้งเราอย่างรู้อย่างเห็นสัจธรรมของจริงแล้วเราจะรู้ว่า,าพระพุทธเจ้าก็ดีพระไายกของพระพุทธเจ้าก็ดีท่านแจ่มแจ้งแจ่มแจ,จ,จ้งอย่างนี้ใหมันเป็นอย่างนั้นความเพียรก็คือมุ่งการทําให้แจ้งในใจนี่ ความเพียรก็มุ่งในการทำลายความมืดที่มืดมนอุนตการติดหูปิดตาไม่เห็นปัจจุรันอันนี้แหละคือความเพียนการกระทำใดๆทั้งหมดเป็นการทำลายความมืดการกระทำใดๆทั้งหมดเป็นการทำลายความไม่เห็นแจ้งในปัจจุรัของจริงการกระทำอันนั้นเป็นนักเป็นนักธรรมนักข้อปฏิบัติในการที่จะทำลายกีเลส ข้อที่หนึ่คือข้อปฏิบัติที่จะทําให้ใจของเรามีสะอาดดพ้นจาก้าึุคือกิเลสก็คือข้อปฏิบัติที่จะทําให้แจ้งชัดในปัจจัยธรรมของจริงนี้เองกองธาตุกองดินกองน้ำกองลมกองไฟให้มันชัดลงไปแกมแ้งลงไปกองชาติจะชัดเป็นธาตุธาตุดินไ็ชัดเป็นธาตุดินธาตุน้ำชัดเป็นธาตุน้ำธาตุลมชัดเป็นธาตุลมธาตุไปชัดเป็นธาตุไร แต่มันแก,นแกน่แจ้งในเมื่อชัดลงเป็นธาตุจริงๆแล้วคาที่มันหลงว่าเป็นคนหลงว่าเป็นตัวเป็นตเน,นเป็นเราเป็นเขานี่มันหายไปเองไม่ต้องไปประหัตประหารเขาบอกเ <c oughs> พียงจะทําให้แจ้งทําให้แจ้งทําให้แจ้งในสัจจข,ของจริงที่เขาเป็นจริงอย่างไรทาให้เรารู้เราเห็นไอ้คําที่ไม่รู้อันนั้นมันหายไปเองอย่าพากันอยู่อย่างประเอยู่อย่าง อยู่อย่างปราศสจากความภาคความเพียรอิริยาบถใดๆก็ช่างเถอะมุ่งในการที่จะแก้กิเลสแก้ความล่มหลงโมเมาแก้ความไม่แจ้งไม่ชัดความลูกลูกคำคำที่มีที่เราเป็นอยู่นี้ต้องมุ่งในจุดนี้มุ่งที่จะแก้ความลูกลูกคำคำมุ่งในที่แก้การที่เรายังไม่แจ้งไม่ชัดมุ่งแก้ลงในจุดนี้อะไรที่จะเป็นไปเพื่อความแจ้งความชัดอะไรจะเป็นไปเพื่อความสว่างกระจ่างแจ้งทำลงไป นี่คือข้อปฏิบัตินี่คือไม่ไมยพูดมีอะไรมุ่งผลิตคนทุกคนโทษนี่คือผู้เจริญมนะักไม่ต้องไปหาเจริญที่ไหนจเจริญน,นอกจากนี่หลงทางนั่นจเจริญไปจเจริญไปละไม่มีทางาไปจเจริญไปเจริญไปมีทางไปดอกมันจะไปไหนไปชนกำแพงทางไหนก็ชนกำแพงไปไหนก็ชนกำแพง ท่าที่เป็นธรรมเครื่องแก้กิเลสเราเราท่านท่านมีสมบูรณ์ไม่ได้บกพร่องความเกิดใครไม่มีความเก่ดใครไม่มีความตายใครไม่มีมีได้กันทั้งนั้นอย่าพากันละเลยธรรมที่เรามีอยู่นี้อย่าพากันไปสนใจธรรมที่ไม่มีอยู่ในเราไอ้กิเลสมันชอบแสวงหาธรรมอยู่ไกลๆต่างคนก็ต่างแข่งขันกันไปแสวงหาธรรมที่โน่นไปแสวงหาธรรมที่ไหนก็ไม่รู้ จมันก็เลื่อนลอยเฉลียเปิดเปิงไปนักเข้าเบรกไม่อยู่กลายเป็นคนเบรกกรรมฐานเบรกแตกกรรมฐานมันต้องเบรกให้มันไปมันมันมีธรรมฐานกรรมฐานต้องมีเบรกที่เป็นมาตรฐานจึงเป็นสมัยพระกรรมฐานที่สมบูรณ์แบบกรรมฐานไม่มีเบรกกรรมฐานเบรกแตกกรรมฐานก็กรรมฐานที่พระไปขับถ่ายเท่านั้นไม่ได้เรื่อง มีแต่ผินอะไรต่อมีอะไรไม่รู้มองดูจิตดูใจของเจ้าของหา,า,าที่จะชื่นจิตชื่นใจไม่ดีมีแต่ของตะก,กปกรกลุง,ลงามลังกรรมาฐานที่ไม่สนใจในใน,ในมองธรรมที่เจ้าของมีอยู่ไปโ่แหวงหาธรรมข้างนอกกรรมฐานนั่งก็มีแต่เหมือนกับกรรมฐานที่พระท่านไปคาถายกันรงมัาเป็นอย่างนี้อันนี้เป็นความจริง อะไรเป็นความถูกตก้องอะไรเป็นความจริงอะไรเป็นคําพูดที่รับกลุ่มอยากหามาพูดให้หมูพปปมหเ,เ,มมเพื่อน,นเพื่อนได้ฟังเพราะต่างไรเราแต่ละองค์แต่ละท่านมุ่งบวชเพื่อมุ่งเพื่ออัดเพื่อทามุ่งเพื่อในการที่จะขัดเกลื่อนี่ทีเดียคือความมืดที่เดียคือความลุ่มหลงโมเมานี่ด้วยกันทั้งนั้น อะไรที่จะเป็นไปเพื่อความแก้ความมืดความรุ่มหลงโมเบเมาเึงพยายามที่จะเอามาพูดเล่าให้หมูฟังเดี๋ยวนี้ไม่ใครเจนีใครพูดนะเดี๋ยวนี้นี่แสวงไปหากรรมาฐานโน้นกรรมาฐานจังหวัดน่น้นกรมมาฐานภาคเหนือกรมมาฐานภาคใต้กรมมาฐานสหรัฐกรมมฐานอินเดียส่วนมากพูดกันไปอย่างนั้นได้กลับมาได้อะไรกลับได้มาได้กลับได้แต่เรื่องมาคุยกัน ได้จะอารมณ์สัญญามาคุยกันเดี๋ยวนี้ไปทางไหนมีแต่อันตรายทางนั้นเพราะสิ่งที่จะเป็นอันตรายแก่ใจเนี่ยมันมีอยู่รอบหน้าอันตรายมันเข้าทางตาอันตรายมันเข้าทางหูอันตรายมันเข้าไปหมดและเราเที่ยกระโดดเข้าไปหาในสถานที่เป็นอาโคจรที่เป็นอันตรายแก่จิตแก่ใจของเรามันไม่ถูกต้องอะไรที่จะเป็นไปเพื่อความปลอดภัยพระพุทธเจ้าสนับสนุนให้แสวงที่นั้น นี่กายของเราก็เป็นสถานที่ปลอดภัยเอซ่าโลมานะฆ่าดันตาตะโจมีอันตรายอะไรบ้างในเมื่อเรามีการเกี่ยวข้องกับเอซ่าโลมานะค่าดันตาตะโจกองดินกองน้ากองลงกองไฟกองอะไรกองเกิดกองแก่กองตายอันนี้กรองไหนเป็นอันตรายเป็นเก็มอันตรายแก่ใจมีไหมมีแต่ประโยชน์มีแต่คุณมีแต่ประโยชน์ทั้งนั้น ทำไมไม่พากันสนใจมีไปสนใจอะไรตร่อมีอะไรก็ไม่รู้นี่กรมาทันเบรกแตกมันเป็นอย่างนี้หรือกรมา,านไม่มีเบรกมันนี่หรือมีมันก็แตกแล้วมันก็กล,กลายเป็นอะไรนะหนังห่อเลยของปฏิคุณหนังห่อของปร,ระครกรโสโครกรโสโครกทิ่เหต้องนียังบอกว่าเป็นของสวยงามหน้าไข่หน้าปาานาหนาน่ารัก หน้าเพลิดเพลินหน้ายินดีหาเขาชาวบ้านเขาเป็นชาวบ้านชาวโลกเขาเป็นชาวโลกเขาต้องเะอยูเเ่เป็นเรื่องของชาวโลกชาวพระเป็นเรื่องอย่างนั้นมันใช่ได้ที่ไหนคําว่าศีลบริสุทธิ์ศีลบริสุทธิ์บริสุทธิ์ยังไงก็บริสุทธิ์คือใจของเรานี้คนจากเรื่องของปฏิคูลโสโครกเหล่านี้นี่เองนี่ของปฏิคูณแท้ ออกมาทางเจ้าหมูก,ก็เหม็นออกมาทางปาก็เหม็นออกมาทางไหนเหม็นหมดก็ยังว่าเป็นของดีของดีก็ามาถานเบรกแตกมันเป็นอย่างนี้ก็ามาถานตาบอดหูหนวกอันนี้ต้องเทศให้เราฟังผมพูดผมเทศให้หมูฟังนี่ผมเทศให้ผมฟังมาแล้วจึงเอามาเทศให้หมูฟังได้ไม่ใช่จะคิดดน้นเดาเอามาพูดเอามาเทศให้หมูฟังสิ่งเ่านี้เทศให้เจ้าของมาแล้วทั้งนั้นและ ได้ประโยชน์ในการเทศเด็กของในลักษณะนี้ยังให้พากันสนใจพากันตั้งอกตั้งใจวันคืนผ่านไฟวันคืนผ่านผ่านไฟมีแต่แก่ก็แก่มีแต่ตายก็ตายวันไหนไม่แก่ไม่มีวันไหนไม่ตายไม่มีต่างคนก็ต่างแก่ต่างคนก็ต่างตายไปทุกวนันทุกวนันต่างคนก็ต่างแก่ต่างตายไปทุกลมหายใจเข้าออกได้จะพาพาากันประมาทบัวเมาได้ยังไง เกิดมาทั้งชีวิตเอาชีวิตมาทิง้งโดยไม่ได้สมบัติท่านเอเนอ่คุณธรรมอะไรเป็นสมบัติประจําจิตประจําใจเกิดมาตายทิ้งทั้งชาติเกิดมาทั้งทีเกิดมาตายทั้งทีต้องให้โดยสมบัติสมบัติคือคุณธรรมเป็นสมบัติประจําจิตประจําใจเพิ่มขึ้นเรียกว่ามาสว่างไปสว่างมามืดก็ต้องให้ไปสว่างไอ้การมาไม่ต้องสนใจพอ่อแก้ไขไม่ได้ การไปนี่เราแก้ไขได้เพราะทมดีพระเจ้าทรงสอนไว้เป็นธรรมที่จะแก้ไขเป็นหลักการที่จะแก้ไขยตใจของเราให้ไปสว่างได้อยู่ในบ้านปฏิบ้านอยู่ในอยู่นอกบ้านอยู่ไกลบ้านก็คิดถึงบ้านอยู่ในบ้านอยู่ใกล้บ้านก่อนเพาวนานไม่ดีมันใกล้บ้านมันไม่วิเวกไปออกนอกบ้านเขาไปหยุดน้ำบาําลรองคิดถึงบ้านเขาอีกนั่น พิเไนี้มันร้ายขนาดนี้นะมันโกหกมันเอาทั้งขื้นทั้งล่องมันจะอยู่ในสถานที่ใดยูนการใดเวลาใดก็ช่างเถอะยิดใจของเราให้สัมผัสสัมพันธ์อยู่กับกองปฏิกูลกองนี้กองผมกองขนกองเล็บกองฟันกองดินกองน้ำกองลมกองไฟกองเกิดกองแก่กองตายกองนี้แล้วมันไม่ได้ติสถานที่นั่นไม่ได้ติสถานที่นี้ถ้าหากว่ามันออกจากที่นี้แล้วมันติ ถ้ามันอยู่ในที่นี้มันไม่ติดผมคมันติเป็นไม่ขนมันติดเป็นไม่เดบฟันหนังมันติเป็นไม่ดินหน้าลมไฟมันเนีมันติเป็นที่ไหนมีตะกี้เลยเท่านั้นมันหาติอย่างนั้นติอย่างนี้แล้วก็เกิดความไม่สบายใจของนี่ขึ้นมาความไม่สบายใจเกิดเพราะความไม่พอไม่พอใจมันพอใจแค่อย่างเดียวแล้วมันความไม่สบายใจมันจะเกิดขึ้นได้ยังไง อย่าไปเห็นสิ่งอื่นมีความสําคัญกว่าขาออ้อปฏิบัติสิ่งอื่นหมายถึงอะไรหมายถึงลาบหมายถึงยศสิ่งอื่นหมายถึงอะไรพูดชัดๆก็หมายถึงมูดคูดที่ชาวบ้านเขาถ่ายออกมาอย่ว่าปปัจจัยส่วนใดส่วนหนึ่งก็ช่างหมายถึงชาวบ้านเขาถ่ายออกมาแล้วส่วนคุณงามความดีบนโกศลเขาเอาไปเขาเขา,เขาเอาหมดแล้วไอสิ่งที่เขาถ่ายออกก็เป็นคาจำนำมาถวายนำมาเดีย มามาให้นั่นนะ่ะมันของที่มันเศษแล้วไอ้บนกุศลนั้นเขาเก็บเอาแล้วจึงว่าอย่าเห็นเป็นของสําคัญอันนั่นเป็นของสําคัญเป็นสิ่งที่ควรสัการะบูชาไม่ให้ไม่ให้ประมาทแต่จะสําคัญยิ่งกว่าคุณนะทรรมไไม่ได้สําคัญคนละนขั้นอ้ขั้นตอนสําคัญคนละดระดับแล้วจะไม่มองสิ่งส,งสำคัญนั้นสาคัญมีความปรารถนาม,มีอยากความอยากได้ ได้แล้วก็มีอยากเก็บแต่อยากสะสมไปให้ลูกให้เจ้าให้หลานให้เลนให้พี่ให้น้องกรมาฐานกรมาฐานอะไรกรมาฐานเหมือนกับที่ขับถ่ายของพระมันเป็นอย่างนั้นหนามันมีคิดถึงพี่คิดถึงน้องคิดถึงลกูกถึงเจ้าหลวงพ่อหลวงตามันชอบมีการบุญการการุศลมีตรงไหนการบุญนนที่นั่นที่นี่พากันแห่ไปแห่ไปแห่ไปเหมือนกับแรงนี่จะแร้งไหม ไปหากินของที่มันเน่ามันหมินได้บ้างสิบบาทยี่สบ,บาทร้อยสองร้อยบางที่ได้เป็นพันอามาฝากเอามาฝัาาาาาางรูก,กลางบางคนให้หมดเมียพูดเรื่งเลอกอับอายขายหน้าสั้ายยาญาตโยมแต่ทีนี้ไม่พูดมันก็ไม่ได้อันนี้มันเป็นความจริงนี่แล้วความจริงมันจะเสียหายตรงไหนเรื่องของกิเลสมันเป็นอย่างนี้ เังว่ากิเลสมันทำลายเรามันทำลายสถาบันของพระศาสนาทำลายสถาบันของพระพุทธเจ้าทำลายเรานี่ให้เสียหายไปหมดเขามาสมถะสมถะแล้วต้องแสดงตนเป็นมสมะสมะเป็นผู้ที่เสียสละแบ่งกันอยู่เสมอในเมื่อมันมีอย่าคำว่าเกศพร้อมรอมฤอยาข้อ,อยาไอ,อ,อ,อ่คำที่เรียกว่า หวงเห็นก็่อ้นักเป็นลักษณะที่เรียกว่าแสวงหายาไอ้อย่าให้มันมีในวงการของนักบวชในสายของพระพุทธเจ้าเพราะสิ่งเหล่านี้พระพุทธเจ้าท่านทิ้งหมดแล้วเราเราบวชในสายของพระพุทธเจ้าแล้วเราจะยินดีมันก็กลายเป็นอะไรกลายเป็นพยาแแรงมันเห็นของเน่าเท่านั้นอันนี้ พูดอย่างนี้ไม่ใช่พูดเป็นการเนียว่าท่านผู้หนึ่งผูดด้ใดว่ากิเลสข,ของแต่ละลายแต่ละลายนี่อย่าให้มันเป็นถ้าหากว่ามันโผล่ขึ้นมาตัวนี้คือตัวพยายแลความอยากมันทําลายทําลายจ,จิตใจของรัทาญาติโยมด้วยรัทาญาติโยนถ้าหากว่าความเราเป็นผู้ที่รับบริจาครับไหยาทานนั้นเรามีความอยากความอยากนั้นทาลายจะบอกเขาให้รู้ทีเดียว ไม่จะทำลายศรัทธาของเขาให้เสียไปต้องเป็นผู้ที่มีความเป็นสมถะมีความเป็นสมณะมีความเป็นนักบวชเสเหมือต้นเสมอปลายทําไมจึงเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นเพราะไม่สนใจในสัจธรรมไม่สนใจในกองอสุภะอสุพังไม่สนใจในกองเกิดกองแก่กองตายไม่สนใจในกองหนังห่อกระดูกอันนี้ถ้าสนใจในอันนี้แล้วเลกอ,อันนั้นไม่สน เพราะอันนี้มันมีค่ากว่าสิ่งนั้นอื่นสิ่งเหล่านั้นได้เกินมันพอไม่เห็นมันไกลขนาดไหนมันมองไม่เห็นกันที่มันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นเพราะมันไม่สนใจในสัจธรรมของจริงแต่สนใจในสัจธรรมของจริงแล้วจิตใจในลักษณะนั้นจะไม่มีมันโผล่ขึ้นมาไม่ได้มันโผล่จะโผล่ขึ้นมาได้ยังไงธรรมะนี่ในเมืนความสว่างมันกระจ่างแจ้งและความมืดมันจะแทงเข้ามาได้หรอ ความใจมันมืดมันมืดมัน,มมนความมืดมันจะแทงเข้ามาสักขนาดไหนมันเอกไม่ก็ไม่รู้ได้มีโอกาสที่จะได้แทงเข้ามาได้ได้อย่างสะดวกด้วยเพราะมันมืดอะไรที่จะเป็นไปเพื่อการแก้จิตแก้ใจเป็นไปเพื่อการขัดเราจิตใจของเราอันนั้นเราเป็นขอบฏิะบัติยี่พระพุทธเจ้าท่านมอบมอบให้แก่เราเป็นที่เป็นนักบวช อย่าไปสนใจอันอื่นมีความสําคัญอย่าไปสนใจสิ่งอื่นอื่นมีความสําคัญกว่าข้อปฏิบัติที่จะเป็นธรรมขัดเกลาจิตใจขัดเกลากิเลสอย่าไปเห็นสิ่งอื่นมีความสําคัญเดินอยู่กับหนังหอกกระโดกนั่งอยู่กับหนังหอกกระโดกอยู่ในอวัยบทใดๆก็อยู่ในหนังหอกกระโดกกองนีถ้ามันชัดลงไปแจ่มแจ้งลงไปดิ้นจริงๆน้าจริงๆลมจริงๆเห็นชัดลงไปไม่ใช่ไม่ใช่ดิ ไอ้ดินน้ำลมไฟอย่างที่ได้ยินมาเรื่องลูกๆคำทํงไม่แจ้งไม่ชัดอย่าให้มันเป็นอย่างนั้นอันความไม่แจ้งไม่ชัดอันนั้นคือกิเลส